วันนี้ครับผมมี 10 จิตวิทยาสำหรับคนพูดน้อยที่จะทำให้คุณสามารถเข้าสังคมเป็นและฉลาดในการเข้าหาคนด้วยฮะมาจากประสบการณ์ส่วนตัวเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นคนพูดไม่เก่งเลย แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเงียบเวลาเข้าสังคมมาฟังกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่1ครับคุณต้องรู้ตัวก่อนว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนพูดไม่เก่งเลยเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำเป็นอย่างแรกเลยคือคุณต้องตั้งคำถามให้เก่งฮะตั้งคำถามให้เก่งทำยังไงฮะเราจะไม่ถามคำถามทั่วไปโดยปกติแต่เราจะถามคำถามที่มันย้อนแย้ง อย่างผมไปเจอจิตแพทย์หรือนักบำบัดเนี่ยในคราบของคนปกติทั่วไปเนี่ย ผมจะไม่ถามว่าทำไมคุณถึงมาทำอาชีพนี้นะ หรือคุณชอบอาชีพนี้หรือเปล่า อันนี้คือคำถามทั่วไป แต่ถ้าถามแบบย้อนแย้งเนี่ยคือเราจะไม่ได้เห็นด้วยกับอาชีพเขา สมมตินะ ผมเนี่ยได้ยินมาว่าจิตแพทย์มันก็ต้องนั่งฟังคนป่วยทุกวันเลย แล้วก็ต้องนั่งฟังปัญหาคนน่ะ ฟังบ่อยๆมันก็เกิดเรื่องลบนะ แล้วถ้าเป็นผมเองผมคงจะอยู่ในอาชีพนี้ยากมากๆเลยอะพี่ทำยังไงพี่ถึงอยู่ในอาชีพนี้ได้นานขนาดนั้น เห็นปะลองเห็นต่างดู การเห็นต่างไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เอาอะไรกับเขาหรือเราจะขัดแย้งกับเขานะครับ เราเห็นต่างเพื่อให้บทสนทนาหรือคำพูดเนี่ยมันน่าสนใจ คนเราเนี่ยเวลาพูดคุยกัน คือเราจะรู้เลยว่าคนคนนี้เขาคุยกับเรา แล้วเขาดูจริงใจหรือเปล่า มันก็ดูจากบทสนทนาเนี่ยแหละ ถ้าเราไปคอยตามเขาทุกเรื่อง มันก็จะทำให้เหมือนเราเป็นคนที่อหอหมกไปตามเขาอะเป็นคนที่ไม่ค่อยน่าสนใจ สมมติว่าถ้าพิธีกรดำเนินรายการเนี่ยเขาคุยกับแขกรับเชิญแล้วเขาคอยตามทุกเรื่องเลยดีนะคุณทำอาชีพนี้ต่อไป มันโอเคมากเลยนะ มัน work มากเลยนะ ทั้งบทสนทนามันจะน่าเบื่อมากเป็นชั่วโมงใช่ปะแต่ที่พิธีกรสามารถละลายพฤติกรรมคนพูดได้เนี่ย เป็นเพราะว่าเขาเห็นต่างผมมองว่า ไอ้คนทั่วไปเนี่ยเขาไม่ทำกันนะ อาชีพเนี่ยถ้าทำให้คนหนึ่งทำเห็นปะเขาจะมีการขัดแย้งแล้วก็มีการใช้คำว่าแต่ ทีนี้มันก็จะมีเรื่องให้คนเนี่ยออกมาอธิบายแหละคือคนเราชอบเล่าชอบพูดชอบนำเสนอครับ การถามขัดแย้งมันจะทำให้เขาเนี่ยได้คิดพอเขาได้คิดเขาก็จะได้แสดงความสามารถบางอย่างออกมาแล้วมันจะทำให้เขาภูมิใจในตัวเองด้วยข้อที่2ครับต้องเข้าใจก่อนนะว่าการจะชวนคุยให้บทสนทนามันไหลลื่นไม่ได้เกี่ยวอยู่ที่ว่าคุณพูดได้ดีแค่ไหนแต่มันเกี่ยวข้องกับว่าคุณเลือกบรรยากาศได้ดีแค่ไหนอย่างสมมติว่าถ้าคุณไปร้านอาหาร แล้วมีคาเฟ่ในนั้นด้วยบรรยากาศมันดีติดริมน้ำมันชวนคุยได้ยาวอย่างผมเคยไปร้านหนึ่งเนี่ยระหว่างที่เรานั่งคุยกันมันก็มีเป็ดมีสัตว์เล็กๆสัตว์น้อยเนี่ยเดินมาด้วยนะก็กลายเป็นว่าเราสามารถหยิบบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยมาชวนคุยได้ประเด็นสำคัญของการเลือกบรรยากาศคือมันทำให้เขาอยากอยู่ในพื้นที่นั้นไปนานๆครับเพราะเขาอยากอยู่ในพื้นที่นั้นไปนานๆเขาจะชวนคุณคุยเองข้อที่3ฮะเวลาที่คุณไปกับเพื่อนหรือไปเที่ยวกับใครที่ไหนถ้าเป็นปกติเนี่ยเราอยากจะเปิดเพลงเพื่อโชว์รสนิยมของตัวเองให้เพื่อนรอบๆเห็นถูกปะแต่ ลองทำตรงกันข้ามดูฮะสมมติว่าคุณเป็นคน control บรรยากาศเป็นคนเปิดเพลงอารมณ์เหมือนดีเจอ่ะคุณสามารถบอกเพื่อนได้นะอ่ะวันนี้ขอคนละเพลงส่งมาหน่อยแล้วก็เวียนกันไปเวียนกันไปทุกคนก็จะได้มีส่วนร่วมการที่ทำให้คนอื่นได้โชว์รสนิยมในการฟังเพลงของตัวเองเนี่ยมันจะทำให้คุณได้เก็บข้อมูลบางอย่างฮะหมายความว่าทุกครั้งที่คุณไปกับเพื่อนคุณก็จะรู้เลยว่าเฮ้ย เพื่อนคนเนี้ยชอบเพลงแนวประมาณไหนเพื่อนคนเนี้ยชอบฟังเพลงสไตล์ไทยๆนะอีกคนนึงชอบแนวสากลนะอ่ะพอคุณรู้สไตล์เพลงที่เพื่อนชอบเนี่ยบรรยากาศโดยรวมเวลาคุณนั่งรถไปกับเพื่อนนะมันก็จะอยู่ในมูดที่แบบเฮ้ย เขาจะร้องเพลงไปตามเราและเราก็จะร้องเพลงไปตามกันได้การที่เราร้องเพลงไปพร้อมๆกันในรถเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่ในจังหวะเดียวกันมันคือศิลปะในการเป็นเหมือนกันฮะหรือถ้าตามที่เราเรียกว่าการ rapport building rapport building เนี่ยมันคือการสร้างความเหมือนฮะพอเราอยู่ในบรรยากาศเดียวกันร้องเพลงไปด้วยกันขับรถไปด้วยกันแล้วก็เปิดหน้าต่างชมวิวไปด้วยกันมันจะสนิทกันเร็วมากนะแม้ว่าจะเป็นคนใหม่หรือเป็นใครก็ตามแต่เนี่ยถ้าเรารู้รสนิยมเขาในครั้งแรกแล้วครั้งที่2มันจะง่ายมากๆเลยข้อที่4ครับ อันนี้เนี่ยถ้าคุณอยากสนิทกับใครจริงๆแบบรู้ไส้รู้พุงเลยเนี่ยนะเวลาคุณ ไปเที่ยวกับเพื่อนคนนั้นนะคุณอาจจะสามารถไปเครื่องบินได้ แต่ผมเคยนะหลายครั้งด้วยเวลาที่ผมอยากจะรู้จักใครสักคนเนี่ยแล้วเพื่อนให้เลือกว่าเราอยากจะนั่งรถไป หรือเราอยากที่จะนั่งเครื่องบินไปผมจะเลือกนั่งรถไปเพราะการนั่งรถเนี่ย มันเป็นบรรยากาศหนึ่งที่ทำให้คุณน่ะมีช่วงเวลาในการคุยกับเขาได้นานขึ้นมากๆเอาง่ายๆอ่ะจากเพื่อนที่ไม่รู้จักเนี่ย ผมไปเชียงใหม่8ชั่วโมงอ่ะโอ้โหคุณ คุยแบบ รู้เบื้องลึกเบื้องหลังรู้ว่าเกิดที่ไหนอะไรยังไงคุยจนแบบไม่มีเรื่องอะไรจะให้คุยด้วยหรอปะแต่ถ้าสมมติว่าการนั่งเครื่องบินเที่ยวไปด้วยคุยไปด้วยมันก็โอเคแหละ แต่ว่า เราอยากจะโฟกัสกับการเที่ยวไงเราอยากจะโฟกัสกับการชื่นชมบรรยากาศ แต่เวลาที่เราต้องการที่จะ deep อะรู้จักเขาแบบลึกซึ้งอะ ผ่านการพูดคุยอะลองนั่งรถดูสิ เพราะในบรรยากาศของการนั่งรถอะมันไม่มีทางที่จะ ทำอย่างอื่นได้นอกจากกิจกรรมไม่กี่อย่างดังนั้นการนั่งรถไปด้วยกันเนี่ยนะครับมันเป็นการที่คุณกับเขาอะได้รู้จักกันมากขึ้นฮะข้อ5อันนี้ผมชอบเพิ่งเห็นมาล่าสุดเลยคือเวลาเข้าสังคมเนี่ยถ้าสมมติคุณ รู้ตัวว่าตัวเองอะไม่ได้เก่งในการ entertain มากมาย นึกออกปะการเก่ง entertain คือหมายความว่าชอบเล่าเรื่องชอบที่จะยิงมุกตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณยิงมุกไม่เก่งคุณต้องตบมุกให้เป็นฮะเช่นผมเจอน้องคนหนึ่งคือน้องคนนี้มันเป็น introvert แล้วมันเงียบมาก แต่นางอ่ะก็ไม่ได้กลายเป็นคนที่เงียบ 100% นึกออกปะคือเวลาที่มันจะมีตัวโจ๊กก็คือคนที่ชอบเล่นมุกประมาณว่าเนี่ยเวลาพี่เดินไปห้างเนี่ยนะคนก็คือเข้ามาหาเต็มเลย น้องอีกคนเนี้ย มันก็ได้จังหวะมันก็ถามว่าโอ๊ยทำไมอ่ะเขามาขอลายเซ็นพี่เหรอเอ้ยเปล่า เขามาขามทางไปห้องน้ำบรรยากาศตอนนั้นคือมันเป็นจังหวะที่โบ๊ะบะมากเนอะปะผมรู้สึกนะว่าคนที่ตบมุกเก่งๆเนี่ยมันจะทำให้คนที่เป็นคน entertain เนี่ยชื่นชอบและเพื่อนแต่ละคนก็จะชอบด้วยฮะเพราะอะไรรู้ไหมถึงแม้เราจะเล่นมุกแป๊กเล่นมุกห่วยแตกแต่แค่เรามีส่วนร่วมอะ ในการ พยายามตบมุกเขาหน่อยอะ เราก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่น่าเข้าหามากขึ้นนะเพราะว่าในวันนั้นเนี่ยนะครับผมกับหมู่คณะเนี่ย เรา นัดกันเพราะว่าเรามีเป้าหมายว่าเรามาแชร์ skill ทักษะที่เราเพิ่งไปเรียนรู้มาและอีกอย่างหนึ่งทั้งแก๊งเนี่ยก็เป็นแก๊งที่เรียนมาด้วยกันด้วยแต่น้องคนเนี้ยเขาก็ไม่ได้เรียนหรือไม่ได้เข้าคลาสเรียนมาก่อนแต่เนื่องจากบ้านอยู่ใกล้ผมก็เลยชวนมาพี่เขาก็คือบอกให้มาได้อะเพราะว่าพี่เขาก็ชอบน้องคนนี้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับการที่เรารู้ตัวว่า เราก็ไม่ได้เก่งยิงมุกนะแต่เราเก่งที่จะมีส่วนร่วมเราเก่งที่จะตบมุกมันจะทำให้ทุกคนหรือหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบหรือทำให้บรรยากาศมันดีขึ้นนั่นเองข้อ6ครับอันนี้เป็นข้อควรระวัง <laughs> ผมเพิ่งเจอมากับตัวคือมันเป็น ภาพที่ผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกอ่ะ คืออย่าไปชวนใครมาดูหนังในสไตล์ของคุณฮะชวนมาดูได้ แต่คุณต้องสังเกตอาการก่อนสมมติว่าไปอยู่หน้าโรงแล้วไปจองบัตรเนี่ย ถ้าเขามีอาการว่าแบบเอ้ยเขาไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนแล้วก็ไม่ได้มีอารมณ์ที่อยากจะดูสักเท่าไหร่ดูเกรงใจดูแบบ ก็ได้ก็ได้ แต่จริงๆแล้วลึกๆเขาไม่ได้อยากดูยานะฮะผมเคยคิดนะ เคยคิดว่าน้องที่ผมสนิทด้วยเนี่ยเขาจะชอบดูหนังแอคชั่นแบบที่ผมดูไงผมก็เลยพาน้องเนี่ยไปดูอนิเมะหนังการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่มันก็เป็นหนังบู๊เหมือนกันเลย แล้วผมก็เคลมซะด้วยโอ้ยเรื่องเนี้ย แกต้องชอบแน่ๆอ่ะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเลยคือลงทุนเลี้ยงหนังให้นางมาดูกับผมเลย กลายเป็นว่า หนังแม่งคือห่วยแตกนึกออกปะแล้ว น้องอ่ะก็มาบอกผมว่าโอ้โหพี่ ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ดูอนิเมะเรื่องนี้อีกเลยอ่ะดีนะที่พี่ไม่พาคนอื่นมาพาแต่ผมมาคนเดียว <laughs> ขอบคุณมากนะพี่ที่เลี้ยงนะ คืออะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะสร้างบรรยากาศที่ดีนะครับอย่าไปให้ใครมาชอบหนังสไตล์เดียวกับเราครับแต่ถ้าเกิดว่าเราชวนแล้วเขาเปิดใจอยากลองเองมีความกระตือรือร้นอยากจะมารู้จักเราจริงๆอันเนี้ยได้ไงฉะนั้นครับนี่เป็นกฎเหล็กเลยว่าห้ามชวนใครมาดูหนังในสไตล์ที่ตัวเองชอบถึงแม้ว่าคุณจะเลี้ยงเขาก็ตามข้อ7ครับ อันนี้ สำคัญมากฮะเวลาที่คุณเข้าสังคมจนระดับหนึ่งจนคุณสามารถนัดเขามาใกล้บ้านหรือนัดเขามาบ้านได้เนี่ยสิ่งที่จะทำให้เขาประทับใจคุณไม่รู้ลืมเลยนะครับมันคือการที่คุณจะต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องแพงหรือหรูเกินไปนะฮะคุณอาจจะทำอาหารให้เขาอย่างเคยมีหลายครั้งนะครับเพื่อนผมเนี่ยมาบ้าน ผมก็คือทำสปาเกตตี้กุ้งให้กินอย่างดีเลย แกะกุ้งให้เห็นกันจะๆเลยว่าเนี่ยลงทุนทำจริงๆ แต่ผมไม่ได้ทำเพราะว่าเราอยากจะเอาใจเขานะตอนนั้นนะทำเพราะเรามีความสุข เรารู้สึกว่าตัวเองก็พอตัวในการทำอาหาร เราก็อยากจะทำอาหารอร่อยๆให้เขากิน ก็กลายเป็นว่า เวลาผมไปบ้านเพื่อนเนี่ย เพื่อนจะถามตลอดว่าอยากกินเมนูอะไรบอกได้เลยนะ เดี๋ยวจะไปตลาดไปซื้อมาให้ เฮ้ย มันรู้สึกประทับใจทำไมเพื่อนทำให้เราถึงขนาดนี้ มันก็กลายเป็นว่า การที่คุณต้อนรับใครดีเนี่ย ดีในที่นี้หมายถึงเขาเห็นถึงความตั้งใจของคุณนะเวลาคุณไปเยือนในสถานที่ในพื้นที่ของเขาบ้างเขาก็จะต้อนรับคุณดีมาก แล้วเวลาแขกมาบ้านเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือเรียงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสให้ดีฮะ สิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเลยคือกลิ่นนะอย่าให้บ้านมีกลิ่นอับ บ้านน่ะต้องมีกลิ่นที่มันทำให้เขาอยากกลับมาอีกฮะ เพราะอะไรครับเพราะว่าคนเรามันหายใจทุกวินาที ไม่มีใครหยุดหายใจแล้วถ้าเขาหายใจเอาสิ่งที่ไม่ดีเอากลิ่นอับเอากลิ่นชื้นเข้าอยู่ในปอดของเขาอ่ะมันจะทำให้เขาไม่อยากจะกลับมาอีกแล้วก็ไม่อยากจะมาเจอเราอีกฮะมันก็เป็นเรื่องดีถ้าคุณไม่อยากให้ใครมาบ้านแต่ถ้าคุณอยากให้เขากลับมาอีกเนี่ยอ่ะ ลองเอาอโรมาหรือลองเอาน้ำมันหอมระเหยมาไว้ในห้องแต่ละจุดหน่อยนะครับเดี๋ยว EP ต่อไปอาจจะมาบอกว่ากลิ่นแบบไหนควรอยู่ในห้องแบบไหนนะครับอันนี้เอาแค่รายละเอียดเบื้องต้นก่อนข้อ8ครับอันนี้เลิศมากผมอยากให้คุณเอาไปใช้เลย เวลาคุณพาเพื่อนไปในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่หรือร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวใดๆก็แล้วแต่ พยายามเก็บความรู้สึกว่าคนนี้รู้สึกแบบไหนอีกคนนี้รู้สึกยังไง นะฮะอย่างเช่นเวลาผมพาเพื่อนไปออนเซ็นออนเซ็นก็คือสถานที่ที่เราจะไปแช่ตัวด้วยน้ำร้อนน้ำเย็นเนี่ยนะครับแล้วก็แก้ผ้าทั้งหมดเราไม่ได้อยากจะเห็นความเป็นชายอะไรหรอกแต่ว่าเราอยากไปพักผ่อนไงทีนี้ผมก็จะสังเกตว่าเอ้ยออนเซ็นบางที่ที่ผมพาไปเนี่ย เพื่อนบางคนมันชอบมากเลยเพราะมันชอบแนว luxury คือแนวหรูหราแต่บางคนชอบโทนน่ารักก็ต้องพาไปออนเซ็นแนวที่มันญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยได้แต่งชุดที่มันมีความญี่ปุ่นอะ เห็นป่าวว่าความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยในการไปที่ต่างๆมันต่างกันฮะทีนี้เวลาคุณนัดเดทใครก็แล้วแต่ หรือว่าเวลาคุณชวนเพื่อนใหม่ไปก็ตามนะถ้าไม่ใช่คู่ชีวิตหรือถ้าไม่ใช่แฟนอะ คุณก็จะได้รู้ไงว่าคนใหม่ที่เราพาไปเนี่ย เขาเหมาะกับออนเซ็นประมาณไหนหรือ เหมาะกับคาเฟ่ประมาณไหนเขาอาจจะเหมาะกับคาเฟ่ที่มันดูย้อนยุคหน่อยหรือเขาอาจจะเหมาะกับคาเฟ่ที่มันดูทันสมัยหรืออาจจะเหมาะกับคาเฟ่ที่มันเรียบง่ายมินิมอลเงี้ยมันก็จะทำให้เขาอินมากขึ้นที่จะอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับนั้นเก็บความรู้สึกของทุกคนให้ดี9ครับ ข้อนี้มันคือรายละเอียดเล็กๆครับสิ่งที่เราจะสังเกต ได้ดีที่สุดเนี่ยมันคือการชวนกินข้าวครับ เวลาเราชวนกินข้าวเราจะเห็นทุกอย่างในความเป็นเขามารยาทอาหารการกินในจังหวะนั้นเราต้องสังเกตครับว่าคนคนนี้ชอบกินอาหารประมาณไหนคนนี้ชอบกินส้มตำคนนี้ชอบกินสั่งโทนผัดไทยมาคนนี้ชอบกินประมาณนี้คนนี้กินเผ็ดคนนี้กินหวานได้หรือแค่ของหวานเนี่ยเราก็จะเก็บข้อมูลนะ คนเนี้ยชอบกินเค้กมะพร้าวอีกคนหนึ่งชอบกินเค้กส้มทีนี้ครับเวลาคุณรู้ว่าคนเหล่านี้ชอบกินอะไรคุณได้ข้อมูลมาปุ๊บพอถึงวันพิเศษวันสำคัญเนี่ยคุณสามารถเอาของหวานเหล่านั้นไปเสิร์ฟได้หรือพาเขาไปในร้านอาหารที่มันมีของหวานที่เขาชื่นชอบอย่างเงี้ยครับมันจะกลายเป็นว่าคุณน่ะใส่ใจคนจริงๆแล้วมันจะกลายเป็นว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่น่าคบหามากครับข้อ10อันนี้ผมให้เป็นอันดับหนึ่งที่ควรให้ความสำคัญกับมันมากๆนะครับเวลาที่คุณอยากจะให้ใครสักคนประทับใจจากการชวนเขามาเที่ยวหรือไปทริปต่างๆเนี่ยถ้าคุณเป็นคนชวนเองคุณต้องออกแบบประสบการณ์ให้ดีที่สุดฮะ ทำให้การมาเที่ยวกับเราเนี่ยมันเป็นการมาเที่ยวที่น่าประทับใจอ่ะ หมายความว่ายังไงครับ ทุกสถานที่ที่คุณพาไปหรือคุณชวนไปเนี่ยมันจะมีความรู้สึกอยู่ในสถานที่แห่งนั้นคุณต้องคาดเดาได้ล่วงหน้าว่าสถานที่นี้ ในช่วงเช้าเนี่ยอ่ะคุณจะพาเขาไปในที่แบบประมาณไหนอ่ะอาจจะพาไปในที่ที่มันผ่อนคลายสงบสงบ ช่วงบ่ายเริ่ม adventure เริ่มสนุกเริ่มตื่นเต้นช่วงเย็นน่ะอาจจะเป็น feel ไปนั่งอยู่ชายหาดแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินทรงๆประมาณนี้คุณมันจะทำให้ คนรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นการจบที่ดีเพราะฉะนั้นคุณต้องเรียงบรรยากาศให้ดีนะครับว่าคุณจะ เนี่ยไปเที่ยวในสถาน แล้วสถานที่ตรงนั้นเนี่ยมันทำยังไงและนี่คือ10จิตวิทยา คนครับคุณจะสังเกตได้ว่ามันไม่ใช่แค่การชวนคุยแต่มันคือทั้งหมดฮะตั้งแต่ต้นจนจบ ในความสัมพันธ์เนี่ยไม่ใช่แค่การเจอเขาแค่ครั้งเดียวแต่มันคือการชวนเขามาอยู่ในพื้นที่ของเราชวนเขาไปนั่นไปนี่หรือการมาหาอะไรทำร่วมกันนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูและถ้าคุณชื่นชอบข้อไหนมากที่สุดเนี่ยคุณบอกผมได้ฟังมาถึงตรงนี้10ข้อผมก็อยากจะถามทุกคนเหลือเกินว่าคุณเคยใช้ข้อไหนบ้างครับแล้วผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงบ้างสุดท้ายนี้ผมอยากจะบอกกับทุกคนว่านี่เป็นคลิปแรกของช่องเลยที่ผมได้ออกมาพูดนานขนาดนี้ แล้วก็Podcast ยังมีทำไม่อยู่แต่ อันเนี้ยคือคลิปใหม่ที่เอาหน้าผมขึ้นมันอาจจะออกมาจากประสบการณ์ผมอาจจะเรื่องในประสบการณ์จริงเนี่ยมาเล่าให้กับคุณได้ฟังกันและผมอยากจะฟัง feedback จากทุกคนอย่างตรงไปตรงมาช่วยผมหน่อยเถอะนะฮะว่าคลิปแรกของผมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคุณอยากให้ปรับตรงไหนไหมพูดตรงๆได้เลยนะครับให้ feedback ได้เพื่อการพัฒนาที่ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปกับผม ไอเฟล Amazing Storytelling ครับ